Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 5 อันดับคุณแม่ดีเด่นแห่งโลก Genshin Impact กันดีกว่านะฮะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เรามีคลิปคุณพ่อดีเด่นกันไปแล้ว วันนี้เราก็เลยมาถึงคิวคุณแม่ดีเด่นกันบ้าง เนื่องจากกระแสตอบรับดีใช้ได้ ก็เหมือนเป็นภาค 2 แล้วกันนะ แล้วก็บอกก่อนเหมือนเดิมว่าการจัดอันดับคุณแม่ในคลิปนี้ ตัวละครหลายตัวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแม่ลูกกันจริงๆตามสายเลือดแต่ว่ามีความสัมพันธ์ที่คล้ายกับแม่ลูก ก็คือจากมุมมองของผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยเห็นตัวละครเหล่านี้อยู่ด้วยกันแล้วมันมีโมเมนต์เหมือนแม่กับลูกนั่นเองนะ ซึ่งใครยังไม่ได้ดูคลิปคุณพ่อดีเด่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปย้อนดูกันได้นะ เอาจริงอันดับหนึ่งของคุณพ่อดีเด่นเนี่ยอาจจะมาติดในคลิปคุณแม่ดีเด่นด้วยก็ยังได้เลยนะ <laughs> แล้วก็ตามมาดูกันดีกว่าว่า 5 ตัวละครคุณแม่ดีเด่นในคลิปนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้จากเกม Genshin Impact นะครับ และก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาเริ่มกันที่คุณแม่คนแรกกันเลยดีกว่าอันดับที่ 5 นะครับ นั่นคือ Beidou นั่นเองนะเป็นคุณแม่ดีเด่นคนแรกในคลิปนี้ของเรานะครับ โดย Beidou เนี่ยที่เป็นกัปตันของกองเรือเนี่ยจะมีเด็กในสังกัดที่รับมาดูแลเหมือนเป็นลูกชายคนหนึ่ง ซึ่งก็คือคาซึฮะนั่นเอง ความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยก็มองได้หลายมุมถ้าดูจากเนื้อเรื่อง อย่างเช่นอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องก็ได้ เป็นเพื่อนกันก็ดูเหมือนจะได้ หรือแม่กับลูกชายเนี่ยก็ได้หมด แต่หลายคนเนี่ยส่วนใหญ่มองว่าสองคนนี้เนี่ยเหมือนแม่กับลูกมากกว่า ทีนี้ต้องเล่าย้อนกลับไปสักนิดนึงว่าทำไม Beidou ถึงรับคาซึฮะขึ้นมาอยู่บนเรือได้ เหตุผลก็เพราะว่าตอนที่มีคำสั่งประกาศล่าวิชั่นออกมาที่อินาซุมะ คาซึฮะเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ยอมจำนนต่อคำสั่งล่าวิชั่น หลังจากที่เขาเนี่ยได้เสียเพื่อนคนสำคัญไปเพราะโดนไรเดนปาดนะ คาซึฮะเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้ร้ายหนีคดี คืออยู่อินาซุมะไม่ได้แล้วโดนทหารตามล่าอยู่ตอนนั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ Beidou รับขึ้นเรือมาจากท่าเรือที่เป็นเกาะรอบนอกด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งในตอนที่ขึ้นเรือมาใหม่ๆเนี่ยลูกเรือหลายคนก็ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้ของคาซึฮะ และความสามารถในการทำนายสภาพอากาศของเขา ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ต้องการเปิดเผยเรื่องส่วนตัว แต่คนอื่นบนเรือเนี่ยก็ยินดีที่ให้เขาอยู่บนเรือ แล้วก็หลังจากเรื่องราวในอินาซุมะจบลง คาซึฮะก็ยังคงอยู่กับกองเรือครักซ์ต่อไป และเขาก็คิดว่ากองเรือครักซ์เป็นบ้านของเขาแล้วจริงๆคืออยู่แล้วสบายใจอบอุ่น แล้วก็จะมีตอนที่ Beidou เนี่ยถึงกับชมคาซึฮะด้วยว่าฉันได้ยินว่าเจ้าเด็กนั่นไปขวางดาบของไรเดนโชกุนที่ด้านนอกของเนชูวาคุได้งั้นเหรอ ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะเนี่ย แล้ว Beidou เนี่ยก็บอกได้ว่าเขาเนี่ยที่หมายถึงคาซึฮะเนี่ยก็กลับมาที่กองเรือของเรา แล้วบอกว่าเขาจะเดินทางไปกับเราอีกสักพัก ฉันก็ต้องต้อนรับอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาตัดสินใจออกเดินทางคนเดียว ฉันก็จะเตรียมเหล้าดีๆส่งเขาไว้สักขวด เป็นไง อารมณ์เหมือนแบบลูกชายอยากกลับบ้านตอนไหนก็มาได้ หรือถ้าอยากออกไปใช้ชีวิตข้างนอก Beidou ก็พร้อมจะสนับสนุนนะ ส่วนคาซึฮะเนี่ยก็พูดเกี่ยวกับ Beidou ไว้ว่า นายหญิงเป่ยโถเป็นผู้มีพระคุณต่อฉันเธอรับดูแลฉันหลังจากที่ฉันหนีมาจากอินาซุมะและเธอทำให้ฉันกล้าพอจะกลับไปที่นั่นในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตฉันโอ้โหเป็นไง feel เหมือนแบบแม่ลูกจริงๆนะอารมณ์เหมือนอาจจะเป็นเจ้านายก็ได้แต่เป็นเจ้านายที่เหมือนเป็น feel แม่เป็นแบบ boss คุณแม่อย่างเงี้ย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในเกมคือ2คนนี้เนี่ย ชอบถูกจับไป collab ด้วยกันตลอดเช่นคาดิแลกที่เป็นบริษัทผลิตรถยนต์ในประเทศจีนเนี่ย ก็มีแคมเปญ X Genshin Impact ก็เสนอรถยนต์ในธีมตัวละครเกนชินคือเป่ยโถกับคาซึฮะ2คนนะซึ่งดูจากรูปโปรโมทแล้วเนี่ยก็คือใช่เลยแม่ลูกชัดๆและอีกอันหนึ่งคือแมคโดนัลล์นะ X Genshin Impact 2คนนี้เนี่ยก็ไปโผล่ด้วยกันอีกแล้วก็คือชัดเจนนะนี่แหละคุณแม่ดีเด่นอันดับที่5ของเรา ไปต่อที่อันดับที่4กันดีกว่านั่นคือมาดามปิงหรือตัวตนจริงๆก็คือเจ้าขับขานล่องนคราซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยได้แปลงร่างเป็นคนแก่อยู่นั่นเองซึ่งมาดามปิงเนี่ยมีลูกศิษย์อยู่3คนด้วยกันได้แก่เซียงหลิงหยันเฟยแล้วก็เหยาเหยานะสองคนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ feel แม่ลูกเท่าไหร่เพราะอย่างเซียงหลิงเนี่ยก็อยู่กับพ่อที่ร้านอาหาร หยันเฟยเนี่ยก็เหมือนลูกศิษย์กับอาจารย์มากกว่าแต่สำหรับเหยาเหยาเนี่ย บอกเลยเหมือนเป็นแม่ลูกหรือเป็นยายกับเป็นหลานเลยนะครับซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าในสายตาของผู้คนที่ท่าเรือดีเว่มาดามปิงเนี่ยมันจะมีเหยาเหยาที่น่ารักและยิ้มแย้มอยู่ข้างกายเสมอดูเผินๆเนี่ยเหมือนเป็นยายหลานคู่หนึ่งที่สนิทกันมากแต่ความจริงแล้วคู่นี้เนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันเลยนะครับเหยาเหยาเนี่ยเป็นลูกศิษย์เฉยๆซึ่งตอนที่เหยาเหยาเนี่ยมาเป็นศิษย์ของมาดามปิงเนี่ยเธอยังเด็กเกินไปขนาดที่จำตัวอักษรทั้งหมดไม่ได้ด้วยซ้ำมาดามปิงเนี่ยก็เลยเริ่มสอนตั้งแต่การเผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันมารยาทภาษาวัฒนธรรม ไปจนถึงการแต่งบทกวีและจนถึงวิชาเซียนเดิมทีเนี่ยคุณเซียนเองเนี่ยก็ตั้งใจจะเป็นอาจารย์ที่เข้มงวดแหละแต่เมื่อเห็นว่าเหยาเหยาเนี่ยเป็นเด็กที่เชื่อฟังสุดๆไม่เคยสร้างปัญหาอะไรเลยท่านก็เลยผ่อนปลนข้อกำหนดต่างๆลงเล็กน้อยและสิ่งที่ทำให้มาดามปิงเนี่ยใจอ่อนลงกว่าเดิมอีกก็คือเหยาเหยาเนี่ยปฏิบัติกับท่านเซียนราวกับว่าท่านเป็นคุณยายของเธอจริงๆคือเด็กน้อยตัวเล็กแค่นั้นนะแต่มีความรับผิดชอบและดูแลอาหารการกินของท่านเซียนเป็นอย่างดีซ้ำยังคอยสอบถามกังวลเกี่ยวกับสุขภาพเมื่อเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวด้วยราวกับลืมว่าอาจารย์เป็นเซียนนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหากับสภาพอากาศอยู่แล้วนะแต่เมื่อเห็นสิ่งที่เธอปฏิบัติต่อตนแล้วท่านเซียนก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองมีหลานสาวจริงๆนับตั้งแต่นั้นมาเธอก็เลยไม่ค่อยพูดจาเข้มงวดหรือรุนแรงกับเธอแล้วนะฮะหมายถึงไม่ค่อยรุนแรงกับเหยาๆแล้วอะทีนี้ก็เลยอยู่ยาวๆเลยนะเป็นศิษย์ยาวๆไปเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งคุณยายเป็นทั้งแม่เลยเรื่องจริงแล้วพ่อแม่แท้ๆของเหยาๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ตายไปไหนนะแค่ฝากให้มาดามปิงมาเลี้ยงดูสั่งสอนแค่นั้นก็นี่แหละมีความเป็นแม่สูงมากๆสำหรับมาดามปิงนะถึงแม้จะเป็นเหมือนยายมากกว่าก็ตามนะ <laughs> แล้วก็ลูกศิษย์ก็ออกมาเป็นคนดีน่ารักทุกคนก็นี่แหละคุณแม่ดีเด่นอันดับที่4ของเรานะฮะ อันดับที่3นะครับพูดถึงคุณแม่ดีเด่นต้องมีตัวนี้แน่นอนนั่นคือ Nahida นั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าเห่อลูกมากๆด้วยนั่นคือวอนเดอร์นั่นเอง เหตุการณ์ที่ทำให้ Nahida มาอยู่คลิปนี้ได้ก็คือหลังจากจบเหตุการณ์วุ่นวายในเรื่องเมืองสเมรุนั่นแหละวอนเดอร์ตอนนั้นเนี่ยหรือชื่อเดิมสการามุชก็ได้โอ้โหก่อเรื่องใหญ่ระดับประเทศนะฮะวุ่นวายสุดๆก่อนที่จะได้รู้ความจริงว่าตัวเองถูกหลอกใช้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปลบตัวตนเดิมในต้นเออร์มินซูแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวอนเดอร์นั่นเองนะ และหลังจากนั้น Nahida ก็รับมาดูแลแถมช่วยปกปิดตัวตนให้ด้วยระหว่างที่วอนเดอร์เนี่ยอยู่กับ Nahida ก็จะคอยสอนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะวอนเดอร์เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองไม่ฟังใครแล้วก็ยังคงปากแซบกับทุกคนนะแต่คนเดียวครับที่วอนเดอร์ไม่กล้าแซบด้วยคือคุณแม่ Nahida นั่นเอง แล้วมันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ฮามากๆคือในกิจกรรมย้อนไป patch 3.6 นะก็คืองานกีฬาสีสเมรุนั่นแหละในตอนนั้นเนี่ยทางสถาบันเนี่ยจะมีการจัดแข่งขันภาควิชาขึ้น ระหว่างที่กำลังแนะนำตัวแทนของแต่ละภาควิชาอยู่นั้นอยู่ๆก็มีผู้เข้าแข่งขันชื่อสมหมวกเข้ามาด้วยนะ <laughs> ซึ่งสมหมวกเนี่ยคือวอนเดอร์นั่นเอง ที่ไปที่มาก็คือวอนเดอร์เนี่ยถูก Nahida ลงทะเบียนชื่อเข้ามาให้นะ เข้าภาควิชาสมุฏฐานวิทยาแถมชื่อสมหมวกเนี่ยคือ Nahida ตั้งให้ด้วยนะแบบชื่อกาวมาก feel แบบลูกผอ.แม่จับลงเงี้ย แล้วจะมีฉากในเนื้อเรื่องช่วงท้ายของกิจกรรมอันนี้บอกเลยว่าอย่างฮาคือตอนที่ Nahida กับวอนเดอร์เนี่ยเดินมาพร้อมกันและ Nahida ก็อธิบายว่าเธอได้ให้สมหมวกเนี่ยช่วยจับตาดูการแข่ง วอนเดอร์เนี่ยก็บอกว่าช่วยเลิกเรียกสมหมวกได้ไหม Nahida ก็ตอบกลับว่าชื่อสมหมวกไม่เพราะเหรอ <laughs> วอนเดอร์ตอนนั้นคือเฮ้อแล้วก็ไม่กล้าหืออืออีกเลยนะก็โอเคแม่อยากเรียกก็ปล่อยให้แม่เรียกต่อไป ความเห่อลูกของ Nahida เนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นในจดหมายวันเกิดของวอนเดอร์เนี่ยมันจะมีบอกไว้ประมาณว่าทุกครั้งที่วอนเดอร์เนี่ยพยายามโดดเรียนเข้าไปในป่า Nahida ก็จะสามารถรู้ตำแหน่งและตามหาเจอได้ทุกครั้งเลยนะซึ่งวอนเดอร์เนี่ยตกใจกับเรื่องนี้มากว่าเจอได้ยังไง ซึ่งโอเคเหตุผลที่ Nahida เจอเพราะว่าทุกๆมุมของสเมรุเนี่ย Nahida เขามีสายลับอยู่แล้วนะครับเป็นเพราะเราอารานาลาผู้ตัวจิ๋วในสเมรุนั่นเองเป็นกล้องวงจรปิดให้วอนเดอร์ก็เลยไม่กล้าหือกล้าอือนะดื้อไม่ได้เลยนะหนีไปไหนก็โดนเจอตลอดก็คือเป็นคู่แม่ลูกมี moment เก่าๆ moment น่ารักนะวอนเดอร์เนี่ยก็ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะก็นี่แหละอันดับที่3ในคลิปนี้เลยนะหลายคนเห็นพ้องต้องกันอย่างแน่นอนนะฮะ ทีนี้อันดับที่2เนี่ยก็ต้องขอยกให้ Jean นั่นเองนะที่เป็นรักษาการหัวหน้ากองอัศวินฟาวเนสและเป็นพี่เลี้ยงของน้อง Klee ด้วยแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นไม่เหมือนพี่เลี้ยงหรอกเป็นแม่มากกว่านะฮะเพราะแม่ตัวจริงที่ชื่อว่า Alice เนี่ยไม่โผล่หน้ามาเลยนะโผล่แค่เสียงมาในอีเวนต์บางอันแค่นั้นเองนะแม่ Alice เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาคมแม่มดเลยนะแต่มาฝาก Klee ไว้เนี่ยไว้ให้กองในอัศวินดูแลแล้วก็ออกเดินทางไปไหนสักแห่งที่ไม่รู้เลยว่าไปไหนอ่ะแล้วคนดูแลเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ Jean ด้วยนะแต่มีหลายคนมากเช่นอัลเบโดเคยะลิซ่าแอมเบอร์คือแทบจะทั้งกองแหละ แต่อย่างที่บอกไปในคลิปของคุณพ่อดีเด่นเนี่ยก็จะเป็นเคยะที่ดูเป็น look คุณพ่อชัดเจนอัลเบโดเนี่ยก็จะเป็น look พี่ชายนิดนึง แต่ถ้าเป็น look คุณแม่ให้น้อง Klee เนี่ยก็คือจะเป็น Jean นะเพราะ Klee เนี่ยซนเหลือเกินนะครับทั้งระเบิดเมืองระเบิดปลาระเบิดภูเขาโอ้โหเกินกว่าเด็กทั่วไปมากๆจนทำให้หลายครั้งสุดๆเนี่ย Jean ก็ต้องกักบริเวณน้อง Klee เวลาทำผิดแต่พอถูกกักบริเวณปุ๊บแทนที่ Klee จะสำนึกผิดกลับนั่งคิดสูตรระเบิดใหม่ซะงั้นแล้วพอออกมาได้เนี่ยก็ไปทดลองใช้ระเบิดใหม่วุ่นวายอีกแล้วก็วนลูปเข้ามาโดนกักบริเวณอีกรอบนึง <laughs> อีอย่างวะเนี่ย และจริงๆแล้วเนี่ยไอตอนที่ Klee ระเบิดภูเขาเนี่ยก็มีส่วนมาจาก Jean ด้วยนะที่ตอนนั้นไปกำจัดพวกฮิลิเชลที่หนึ่งแล้ว Jean ก็อารมณ์ว่าโอเค Klee มันระเบิดเก่งก็ใช้น้องช่วยระเบิดฮิลิเชลด้วยซะหน่อย แต่ว่าด้วยจิตใจไร้เดียงสาไม่สนใจผลลัพธ์ของ Klee เนี่ยทำให้วางระเบิดไว้มากเกินไปทำให้ภูมิทัศน์ของหุบเขา Stormbearer Mountain เปลี่ยนไปอย่างถาวร <laughs> โชคดีที่ไม่มีใครในกองอัศวินได้รับบาดเจ็บ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดตำนานขึ้นมาเลยนะที่เรียกว่าอัศวินแดงแห่งหุบเขา Stormbearer Mountain ก็คือน้อง Klee นั่นเองนะฮะ แล้วก็คือ feel คุณแม่ต้องตามมาดูแลลูกก็มีอย่างเช่นตอนที่น้อง Klee เนี่ยขอไปเกาะแอปเปิลที่เป็นอีเวนต์น่ะซึ่งตอนแรกเนี่ย Jean ไม่ให้ไปแต่ตอนหลังเนี่ยก็ยอมให้ไปแล้วตัวเองก็ลางานไปดูแลน้องด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ไปดูแลลูกด้วยนะแม่เป็นไงคุณแม่ผู้เสียสละ และในช่วงหนึ่งของกิจกรรม Golden Apple เนี่ยจะมีตอนที่น้อง Klee ได้แอบไปสำรวจเกาะโดยที่ไม่บอก Jean หลังจาก Jean รู้เรื่องนี้เนี่ยก็คือดุน้องไปเลยนะนิดนึงนะอาเบโดเนี่ยก็ feel พี่ชายพยายามช่วยน้องว่าเนี่ยน้องไม่ได้ไปแตะอะไรเลยแต่ Jean ก็คือ feel แม่นะพยายามอธิบายต่อว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยไปคนเดียวมันอันตรายนะถึงแม้มันจะดูว่างๆก็ตาม ต่อไปนี้จะไปไหนให้เรียกแม่ไปด้วยแล้วเราค่อยไปด้วยกันโอ้โหเป็นไงลูก Klee ก็ตอบกลับมาว่าหนูกลัวว่าแม่จะยุ่งอะสิมีงานต้องทำหรือเปล่า Jean บอกว่ายุ่งแค่ไหนก็ไปด้วยได้อยู่แล้วนะเป็นไง feel แม่ลูกมากนะมีลูกเป็นห่วงแม่งานยุ่ง แต่แม่ก็ต้องดูแลความปลอดภัยของลูกเป็นหลักนะก็เป็นผู้ปกครองเลยซึ่งตอนนั้นทุกคนก็เห็นด้วยว่า Jean ก็คือแม่ของ Klee นี่เองนะฮะเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนมากนะคือตัวละครทุกตัวในเกมเห็นด้วยนะก็คือเอาอันดับที่2ไปเลยนะมีทั้งลงโทษกักบริเวณทั้งดูแลทุกอย่างเลยนะครบถ้วน มาถึงอันดับที่1ในคลิปนี้นะตัวละคร feel ตัวแม่ตัวมัมของจริงเนี่ยไม่มีตัวไหนอีกแล้วมากกว่าตัวนี้นะก็คือ Xianyun นั่นเองนะโอ้โหขนาดตัวละครเวลาเอามาเดินเล่นนะยัง feel คุณแม่เลยคือต้องยกให้คนนี้จริงๆนะคือ Xianyun หรือเจ้าวังวนเมคานั่นเองสมัยก่อนตอนเกมเปิดมีแต่เป็นร่างนก <laughs> แต่ด้วยความนิยมมากๆมั้งนะก็เลยกลายมาเล่นได้เฉยเลยแถมหน้าตาดีด้วยก็ใช้ชื่อว่า Xianyun ที่เป็นร่างมนุษย์นะทีนี้ Xianyun เนี่ยก็จะเป็นเซียนที่มีลูกศิษย์ในสังกัดเด่นๆ2คนด้วยกันคือ ganyu และ shenhe นั่นเองนะที่2คนนี้เนี่ยดูยังไงก็คือเป็นลูกชัดๆนะฮะ อย่างของ ganyu เนี่ยก็คือเป็นทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะว่า Xianyun เนี่ยชอบเมาลูกขนาดไหนนะก็จะชอบเมาว่าสมัยเด็กๆเนี่ย ganyu อ้วนจ้ำม่ำ เวลาเธอตามฉันขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยแค่สะดุดเธอก็กลิ้งหลุนๆลงไปที่ตีนเขาเลย <laughs> หรือแม้แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันหนึ่ง ganyu เจอกับคนที่มาหาเซียนนั่นแหละเป็นครั้งแรกที่ลูกฉันเจอมนุษย์ตัวเป็นๆแล้วเธอก็กลัวมากเลยนะเนี่ยซ่อนตัวในหินอยู่เป็นเวลา2วัน2คืนเลย ก็คือเผาลูกไม่หยุดนะแล้วก็มีช็อตแบบช็อตใส่ใจด้วยนะ คือ ganyu เนี่ยก็เล่าประมาณว่าเนี่ยตอนเด็กๆเดินไปเจอของเล่นนะเพราะว่า Xianyun เนี่ยเขาเป็นแบบสายประดิษฐ์ของไงพอ ganyu เดินไปเจอปุ๊บไม่กล้าจะขอเล่นนะ ganyu ก็เลยโอเคทำเป็นไม่สนใจแต่หลังจากนั้นน่ะคุณแม่สังเกตเห็น พอกลับมาบ้านปุ๊บคุณแม่ก็ได้ประดิษฐ์ของเล่นที่คล้ายๆกันมาวางไว้ให้แต่สุดท้ายเนี่ยถึงแม้ ganyu จะได้ไม่เป็นเพราะของมันล้ำเกินไปแต่ก็สัมผัสถึงความห่วงใยที่คุณแม่เจ้าวังวนเมคามีให้นะ ของ shenhe เนี่ยก็พีคเหมือนกันคือคล้ายๆกันอยู่ตอนที่ถูกเจ้าวังวนเมคาเนี่ยเก็บมาเลี้ยงแต่ว่า story ของ shenhe เนี่ยจะโหดหน่อยเพราะว่าตอนวัยเด็กๆเนี่ยถูกพ่อแท้ๆเอาไปทิ้งในถ้ำเพื่อสังเวยปีศาจนะครับโอ้เป็น quest ในเรื่องจริงจังช่วงหนึ่งเลยแต่ shenhe เนี่ยก็สามารถจัดการปีศาจตัวนั้นได้พร้อมกับได้ vision ตอนนั้นเลยนะครับและคือสภาพแย่มากๆตอนที่เซียนวังวนเมคามาเจอเนี่ยเพราะตอนแรกเนี่ย shenhe ควบคุมพลังไม่ได้และมักจะฝันร้ายด้วยนะครับเจ้าวังวนเมคาเนี่ยก็เลยได้ให้สวมเชือกสีแดงนี้ไว้เวลานอนเพื่อควบคุมพลังและจิตใจจนทำให้ shenhe เนี่ยใช้ชีวิตได้แบบปกตินั่นเอง และใน quest เนื้อเรื่องของ Xianyun นะครับที่ตอนนั้นเนี่ย เจ้าวังวนเมคาเนี่ยแปลงร่างเป็นคนแล้วเพราะวางแผนจะไปเยี่ยมลูกนะ <laughs> เพราะแต่ก่อนเนี่ย shenhe เนี่ยจะอยู่กับเจ้าวังวนเมคาตลอดเวลาแต่พักหลังๆเนี่ย shenhe เหมือนอารมณ์เหมือนได้งานใหม่ทำให้ไม่ได้ค่อยได้มากลับมาหาแม่ที่หุบเขาที่ภูเขาอะนะส่วน ganyu เนี่ยก็ไม่กลับมาอยู่แล้ว ganyu คือบ้างานอยู่แล้วนะเอาง่ายๆคือพอเหมือนลูกคนรองอะเข้าเมืองไปด้วยลูกคนโตหายไปแล้วใช่ไหมลูกคนรองตามไปด้วยแม่ก็เลยเหงานะก็เลยวางแผนจะไปเยี่ยมลูกศิษย์ทั้งสองคนและ Xianyun เนี่ยก็ไปเจอ ganyu ก่อนแต่พอเจอกันปุ๊บเนี่ยก็ไม่กล้าจะเข้าไปหาเพราะกลัวว่า ganyu จะอารมณ์ว่าแบบหยุดทำงานแล้วก็มาต้อนรับอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็ต้องทำงานล่วงเวลาทีหลังเพื่อทำให้ทันก็เลยไม่กวนนะแต่ ganyu ก็แอบเห็นนะที่แน่ต่อมาเนี่ย Xianyun ไปหา shenhe ต่อที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารตอนที่ shenhe เห็น Xianyun ครั้งแรกก็มองทันทีว่านี่แหละคือเจ้าวังวนเมคาแต่ที่นี่ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย shenhe ไม่เคยเห็นร่างนี้เลยนะมีแต่ ganyu ที่เคยเห็นที่นี่ shenhe ให้เหตุผลที่จำได้บอกว่าเนี่ยอยู่ด้วยกันกลางวันกลางคืนนานกว่า10 ปีไม่ว่าอาจารย์จะเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นสิ่งใดฉันก็จำอาจารย์ได้โอ้โหเป็นไง Xianyun ได้ยินแบบนั้นคือแทบร้องไห้นะแล้วพอช่วงจบ quest ในเรื่องอันนี้ปุ๊บ Xianyun ก็ตัดสินใจจะอยู่ร่างคนถาวรย้ายมาที่เมืองหลีเว่เลยนะ <laughs> ก็คือน่าจะเหงาแหละนะลูกย้ายมาในเมืองหมดแล้วแม่ก็เลยมาด้วยจะได้ไปมาหาสู่กันได้ง่าย ยังไม่หมดนะวีรกรรมคุณแม่ดีเด่นยังมีอีกทุกคนเห็น costume ของ shenhe กับ ganyu ใช่ไหมนี่เป็น2ตัวละครที่มี costume ออกมาทางธีมเดียวกันนะและดูสวยด้วยนะมันเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าวังวนเมคาตัดให้นะฮะโอ้โหเป็นไงมีการไปแอบถามลูกก่อนว่าชอบสีอะไรแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยการตัดชุดมาให้เป็นของขวัญในเทศกาล Lantern Rite นะเหตุการณ์ตอนนั้นนะตอนที่เป็น Lantern Rite เนี่ยพอได้ชุดมาปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นทุกคนก็ทานอาหารเย็นกันแบบอบอุ่นสุดๆคือเนี่ยเล่าได้ยาวมากนะจริงยังมีอีกนะบทสนทนายิบย่อยแบบเหมือนพวกกิมมิคเล็กๆเนี่ยมีเยอะมากนะที่แบบ feel แม่สุดๆของ Xianyun นะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีลูกศิษย์เพิ่มอีกหนึ่งคนคือน้องชูยูนั่นเองนะจาก quest เนื้อเรื่องนั่นแหละนะฮะก็ถ้าใครยังไม่ได้เล่น quest เนื้อเรื่องของ Xianyun เนี่ยก็ไปเล่นได้เลยนะเป็นเนื้อเรื่องที่อบอุ่นหัวใจมากๆนะฮะ และสุดท้ายท้ายสุดนะที่ผมชอบส่วนตัวมากๆคือ Xianyun เนี่ยเป็นตัวละครตัวเดียวเลยมั้งที่มี feel คุณแม่กับนักเดินทางด้วยนะ <laughs> แบบโอ้โห feel ที่เอามือมาแตะ feel mom มากๆนะ mom กับเราเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเอาไปเถอะเอาคุณแม่ดีเด่นอันดับหนึ่งไปเลยนะฮะ ก็นี่แหละจบไปสำหรับ5อันดับคุณแม่ดีเด่นแห่งโลกเกนชินนั่นเองนะคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้แต่ผมว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือไม่มีที่ติฉินแน่นอนแล้วน่าจะเห็นพ้องต้องกันหมดอันดับรองๆเนี่ยมีใครเห็นว่ามีตัวไหนมาแทนได้ไหมก็ลองคอมเมนต์มาได้นะแต่เอาจริงคุณแม่เกมนี้ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะรอดูเทพไฟมาวิกะอยู่หรือไซโลเนนหรือตัวละครเมืองไฟเนี่ยจะมีตัวไหนมาทรงแม่แบบนี้ไหมก็รอดูกันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนี้มาจนจบกันก็หวังว่าจะเพลิดเพลินกันไปแล้วก็ทำให้นึกถึงแม่ของตัวเองด้วยนะ <laughs> ก็นึกถึงแม่ก็ไปบอกรักแม่กันได้นะถ้าแม่ถามว่าไปดูอะไรมาไปฟังอะไรมาก็บอกว่าไปดูคลิปแม่ในเกมมานะฮะ <laughs> แล้วก็มีอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะอยากดู topic ไหนอีกในเกม Genshin Impact หรือเกมอื่นในค่ายนี้เนี่ยก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย